สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อย อี พี นี้วันนี้เราจะมาพูดคุยสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งผมคำนวณเอาหวยที่ออกมาแล้วนะครับ มาคำนวณสูตร คำนวณแบบเดิมนะครับ แต่งวดนี้ จะเอาเป๊ะๆให้ได้นะครับ งวดที่แล้วให้ไป เก้าหกหนึ่ง ออก แปดหกหนึ่ง นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านถูกสามตัวกันนะครับเอามาดูกันเลยนะครับว่าสูตรนี้ งวดที่สามจะมาไหมนะครับ เอารางวัลที่หนึ่งนะครับของงวดที่ก่อน ที่ออกนะครับ มาตั้งกับสองตัวล่างนะครับ ก็จะได้หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่นะครับ เป็นตัวตั้งไว้นะครับหกตัวแรกตัวนี้บวก กับห้าหลักร้อย แล้วก็มาบวกสี่คงที่นะครับ อันนี้ตัวบวกคงที่สี่ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้าดึงห้าหนึ่งมาลงตัว ห้าตัวนี้หลักร้อยนะครับ บวกกับหลักหน่วยได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสองคงที่ อันนี้ตัวบวกคงที่ ได้เท่ากับสิบเอ็ดดึงหนึ่งลงมานะครับ ได้หนึ่งตัวหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกตัวนี้นะครับหกบวกสามเท่ากับเก้า ทีนี้หนึ่งตัวนี้นะครับ ขึ้นไปบวกกับหลักหน่วยได้เท่ากับห้านะครับ หนึ่งบวกกับห้าตัวนี้ได้เท่ากับหกตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ทีนี้หก หก หกกับหกตัวนี้นะครับ บวกกันได้เท่ากับสองตัวนี้ เก้าตัวนี้บวกกับหกได้เท่ากับห้า ห้าบวกสองตัวนี้ได้เท่ากับเจ็ดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสามตัวนะครับ จะจับชุดได้ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก เก้า เจ็ดสอง เก้าเจ็ดห้า หรือเก้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนสองตัวนะครับ เอาอ่าสองตัวตัวนี้ เป็นสี่ห้า ห้าหกนะครับนี่หางนี้ด้วย นะครับ สี่ห้าห้าหกแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ผลปรากฏว่า สามตัวบน ออกเก้าเจ็ดสองกับสี่ห้านะครับ อันนี้เข้าตรงตรง นะครับ เอาสองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง สี่ห้านะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะครับ บวกลงมา สองตัวแรกบวกกับสองหลักอ่าบวกกับเก้าหลักร้อยได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้าดึงห้าลงมา เก้าตัวนี้บวกกับหลักหน่วยนะครับเก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่บวกสองคงที่นะครับ ได้เท่ากับสิบหกดึงหกลงมา ห้าบวกหกได้เท่ากับหนึ่งนะครับ อ่าได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ บวกสามคงที่นะครับได้เท่ากับสี่นะครับหกตัวนี้บวกกับหลักหน่วยนะครับหกบวกห้าได้เท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งดึงลงมา หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับ ทีนี้หนึ่งตัวนี้บวกกับเจ็ดนะครับได้เท่ากับแปด สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับ อ่าสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ ตัวเด่นนะครับจับชุดให้นะครับเหมือนเดิมนะครับมีแปดหกหนึ่ง แปดหกเจ็ด สี่เก้าแปด สี่เก้า สี่หนึ่งเก้า นะครับ สองตัวก็จะมีห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าออกแปดหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดตรงนะครับ แปดหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดอันนี้หกหนึ่งก็เข้าเจ็ดหนึ่งก็เข้านะครับ ทีนี้มาดูงวดหนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ เอา หกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดตั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับหกตัวแรกบวกกับแปดหลักร้อยตัวนี้นะครับ บวกกันได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับ นี้ตัวบวกคงที่นะครับสี่ได้เท่ากับสิบแปดดึงแปดลงมา แปดหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยเจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้าบวกสองคงที่นะครับ อ่าได้เท่ากับสิบเจ็ดดึงเจ็ดลงมา แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับห้าตัวนี้นะครับ ห้าบวกสามคงที่ ตัวนี้ตัวบวกคงที่นะครับได้เท่ากับแปด เจ็ดตัวนี้ครับบวกกับหลักหน่วยเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ดึงสี่ลงมานะครับ แล้วก็ เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับหนึ่ง ห้าตัวนี้บวกกับหนึ่งนะครับได้เท่ากับหกตัวนี้ แปดบวกหนึ่งตัวนี้ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้านะครับเพราะฉะนั้นตัวเด่นงวดนี้นะครับสามตัวนะครับก็จะเป็นหกเจ็ดสี่ หกเจ็ดหนึ่ง แปดเก้าห้า แปด ห้าหกนะครับส่วนสองตัวนะครับก็จะเน้นไปที่ เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับคือชุดนี้นะครับเจ็ดสี่ สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งนี้นะครับสามหางนี้สองตัวล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับงวดนี้เด่น นะครับ เด่นเจ็ดกับสี่นะครับเด่นเจ็ด เด่น สี่ นะครับ ล่าง มีหนึ่งนะครับอันนี้สามตัวนี้คือเจ็ดสี่หนึ่งนี้คือเด่นบนล่างนะครับแต่ถ้าบนนะครับ ผมชอบหกเจ็ดสี่ หกเจ็ดหนึ่ง แปดเก้าห้า แปดห้าหก สองตัวนะครับไปหาลอตเตอรี่นะครับผมจองไว้แล้วหลายใบนะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับ ก็ลองไปดูนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับ คนคิดก็คิดได้แบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนำมาแบ่งปันให้ฟรีๆนะครับไม่ได้ คิดหวังคาดหวังอะไร นะครับแต่ถ้าเกิด ทุกท่านเอาไปซื้อแล้วโชคดีถูก มีน้ำใจ ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับก็จะแต่ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรอันนี้ให้เป็นแค่แนวทางในการ คิดสูตรการคิดของผมเท่านั้นนะครับ ผมให้ก่อนทุกครั้ง นะครับเลข มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องปกติของหวย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่ชอบนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับผมตัดให้แล้วนะครับสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับชุดสามตัวนะครับก็จะมีหก เจ็ด สี่ หก เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ห้า แปด ห้า หก สองตัวนะครับสองตัวนี้เน้นล่างนะครับ สองตัวนะครับก็จะเป็นเจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ ลองดูนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ก็ อี พี นี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวยรวยรวยนะครับ ถูกหวยสามตัวตรงนะครับอันนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ